แม่ใหญ่ราตรีพรหมสุขนี่บ้านเลาอยู่อุบล ผมเคย ผมเคยให้ไซเบอร์น่ะสืบอยู่ เราต้องระมัดระวังต่อกันเด้อ บางสิ่งบางอย่างมันอาจสิถูกใจบ่ถูกใจเนี่ยก็พยายามอดเอา บัดนี้บ่ต้องมาเว้าเรื่องว่าบ่แม่นลูกบ่แม่นสายเลือดก็ฮักก็ออกมาเชิดชูอิหยังจั่งซี้
บอยศิริชัยออกมาเว้าแล้วค่ะพี่น้องถึงประเด็นน้องเพชรพลอยและเตือนฝากเตือนแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านในเรื่องนี้ค่ะพี่น้องต้องบอกว่าย้ำแล้วย้ำอีกและต่อไปนี้เลิกพูดคำว่าบ่แม่นลูกอีหลีบ่แม่นลูกในไส้ทำไมต้องเชิดชูคักแน่แท้ค่ะพี่น้องอ่ะคือก่อนหน้านี้นะคะในมื้อวานวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาค่ะที่สาวในหนังอาทิตย์อยู่นี่ก็เห็นว่าได้แสดงความยินดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผ่านทางโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะที่ทางเพจสาวในอีสานคาบข่าวได้ลงไปแล้วก็ทางช่องสาวในอีสานคาบข่าวค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีมากๆกับสิ่งที่บอสกับซอเนี่ยรอคอยมากกว่าหนึ่งปีค่ะพี่น้องในการที่จะรับรองบุตรถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็นานี่นะคะก็เห็นยายแตนใจเกินแสนออกมาโพสต์เด็กหญิงพลอยปุริสายเด็กหญิงเพชรปุริสายค่ะเชื่อว่าเด็กน้อยสองคนนี้นะคะเป็นเด็กที่มีบุญญาวาสนาดีมากๆค่ะที่ถึงแม้จะเกิดมาในครอบครัวที่ไม่แบบว่าไม่พร้อมในการเลี้ยงดูแต่เขากลับได้มาอยู่กับครอบครัวที่พร้อมมากๆในการเลี้ยงดูเขาค่ะทุกคนอ่านี่นะคะแล้วก็มีทางบอสบอยก็มีการมาโพสต์ถึงในเมื่อวานเช่นเดียวกันค่ะบอสบอยบอกว่าเนี่ยน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยก็ได้โพสต์ถึงเหมือนกันค่ะกะสรุปแล้วว่าเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่ายินดีมากๆกับการรับรองบุตรในครั้งนี้เป็นบุตรถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละค่ะพี่น้องคือว่าเนี่ยสาวน้อยก็ได้มีการออกมาโอ้พี่น้องคนเข้าถึงจะ สามแสน แล้วนะโพสต์เนี่ยคือคนส่งกำลังใจแบบว่าคนเข้ามายินดีด้วยนะเยอะมากๆเลยเป็นวันดีมากๆที่เมื่อวานอยู่ที่ศาลากลางขอนแก่นค่ะพี่น้องได้มีการไปทำเรื่องแล้วก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันบุญวาสนาของเต้าแฝดที่ได้มาอยู่กับครอบครัวนี้เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะอ่ะแล้วสิพาไปฟังสำหรับคำเว้าของทางบอสบอยศิริชัยหลังจากที่ได้มีการออกไปรับรองบุตรถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องขอบอกก่อนว่าการการรับรับรองบุตรเนี่ยคือเราจะมีสิทธิ์ในตัวเขาและเขาก็จะมีสิทธิ์ในตัวเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนลูกแท้ๆตามกฎหมายถึงแม้จะไม่ได้คลอดออกมาจากไส้จากพุงตัวเองจังซี่ค่ะพี่น้องอ่าเดี๋ยวบอสบอยก็ได้มีการมาบอกถึงประเด็นคนจะเอาคลิปไปแขวนหรือเอาเอาคลิปไปเฮ็ดอีหยังที่มันแบบว่าบ่ดีแล้วก็เสียหายต่อน้องและก็เตือนไปทางพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่เว้าตรงเกินไปเว้าคำที่แบบว่าสร้างดราม่าให้กับเด็กน้อยแล้วก็เตือนไปทางคนที่ชอบคอมเมนต์แซะค่ะเดี๋ยวจะพาไปเปิดฟังเลยสำหรับคำเว้าของทางบอสบอยศิริชัยค่ะพี่น้อง
เลูกถูกต้องตามกฎหมายเลยได้มั้ยนี่คือผมกับแอนรับรองบุตรสองคนยื่นสองคนพร้อมกันปกติคือ ผัวยื่นคนเดียวก็ได้เพราะเราจดทะเบียนสมรสแต่ว่า
อืม
ก็คืออันนี้ก็มีสิทธิ์ในตัวลูกลูกมีสิทธิ์ในตัวเฮาทั้งทั้งสอง
ทั้งสอง
พี่น้องผู้ใดสิคอมเมนต์หรือไผสิละเมิดหรือไผสิตัดคลิปไปในทางที่มันเสียหายบัดนี้เฮาสามารถที่จะ เว้ากันทางกฎหมายได้อย่างเต็มปากเต็มคำเด้ครับฉะนั้นเฮาเฮาเฮาต้อง เฮาต้องระมัดระวังต่อกันเด้อบางสิ่งบางอย่างมันอาจสิถูกใจบ่ถูกใจเนี่ยก็พยายามอดเอาโดยเฉพาะ คุณแม่คุณยายบางเทื่อเข้าใจอยู่ดอกว่าคนบ้านเฮาเนี่ย บางคนเพิ่นเว้าตรง เว้าตรงแต่เว้าแล้วมันสร้างความ เข้าใจผิดหรือสร้างสร้างความเกลียดชังสร้างความ อ่าเขาเรียกว่าสร้างความรำคาญเนี่ยในทางกฎหมายมันมีแบบนี้อีหลีครับ มันก็สิผิดมองหันให้ให้พี่น้องระวังบางอย่างมันบ่ถูกใจเฮาดอกแต่เฮาก็ต้องอดทนเอา ติดตามกันในมุมที่มันสิแฮปปี้ต่อกัน นะฮะคันมุมใดที่มันอันมองใดมันคิดว่ามันบ่โอเคนี่คือก็ต้องเลื่อนผ่านเลยครับเดี๋ยวมันสิเป็นการหาเรื่องให้เจ้าของ <laughs> มันจะเป็นการหาเรื่องให้เจ้าของเด้ นะครับเฮาเฮาต้อง เอาอยู่ในมุมที่มันเป็นกลางๆธรรมชาติเพราะว่าบอยแล้วก็ครอบครัวนี่คือเฮาใส่ชีวิตแบบ บ่ได้ คือเหมือนคนทั่วไปเลยทุกคน เฮาต้องคิดถึงแบบ ว่า หมู่ผมก็คือ มนุษย์ทั่วไปอ่ะเออมันก็สิมีคือคือไทเฮาล่ะคือคือบ่ลื่นกันดอกกับพี่น้องผู้ผู้เบิ่งอยู่ทางบ้าน นะฮะ บางเทื่อบัดนี้ล่ะเฮาก็สิต้องได้ระวังบัดนี้ เมื่อกี้นี่มันเว้าหยังแฮงบ่ได้ก็ต้องตาม ตามนั่น ก็รอคอยมาปีกว่าเราทำตามระบบทุกๆอย่างแม้ว่าสิรู้จักผู้ใหญ่แต่ว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะซึ่ง อ่า ทางกฎหมายก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าทางในความเจตนาโดยเจตนาที่บริสุทธิ์ของเฮาคือเฮาโฟกัสลูกโฟกัสเด็กน้อยหลายกว่า เหตุผลอื่นๆโฟกัสน้องเพชรน้องพลอยหลายกว่าเหตุผลอื่นๆบัดนี้บ่ต้องมาเว้าเรื่องว่าบ่แม่นลูกบ่แม่นสายเลือดก็ฮักก็ออกมาเชิดชูอิหยังเสีย ทุกคนคนเฮาน่ะ คือจังผมเคยเว้าล่ะแต่ผัวกับเมียก็คนละพ่อละแม่มาใหญ่มามาพ้อกันก็ยังฮักกันมันบ่บ่แม่นเรื่องแปลกอิหยังดอก นะแต่เห็นผมเห็นหมออิหยังก่อที่เรารับบุตรบุญธรรมที่พิการน่ะหมอ
หมอปลา
หมอปลาเพิ่นก็ยังฮักเพิ่นก็ยังทุ่มเทเพิ่นก็ยังคือความฮักแหมความฮักที่บริสุทธิ์บางเทื่อมันมันบ่มีเหตุผลเด้แล้วมันก็ สิบ่จำเป็นที่ต้องอธิบายหรอกเพราะมันมันสิไปตาม ความเป็นธรรมชาติจากความรู้สึกที่แท้จริงของเฮา มีไงลาตีผมสุขนี่บ้านเราอยู่อุบลผมเคยผมเคยให้ไซเบอร์น่ะสืบอยู่ อืมที่เรามาคอมเมนต์ว่าให้ลูกว่าบ่ว่าให้ลูกว่า ว่าให้ฮอด แอนฮอดบอยบางเทื่อก็จักว่าสิอีหยังกระดอกกระเดีย ทุกคอมเมนต์ทุกโพสต์ทุกเอียงเลยผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ อันเราเฮาไป เฮาไปสั่ง
อืม
อีหยังให้เพิ่นหนักอกหนักใจเนาะมาเป็นตัดแบกโลกไว้ทั้งโลกแต่มีลาตีผมสุขเจ้าตายไปนี่เจ้าบ่ได้เกิดได้ขานนี่คันเจ้ามีแต่พลังลบแนวเนี่ย เออ เจ้าจะต้องหาในสิ่งที่มันบวกสำหรับเจ้าคือคือถ้าเข้ามาอยู่
เบิ่งให้ม่วนเนาะ
ในจุดนี้เห็นพวกเราแล้วไม่โอเค อย่ามาเบิ่งเจ้าต้องไปหาสิ่งคนเฮาเกิดมาเนี่ย เวลามันบ่หลายปานใดเด้แต่สิ่งที่เจ้าเขามาเบิ่งล่ะเจ้ามาคอมเมนต์มีแต่ความเป็นลบทั้งนั้นเลย แล้ว คือเจ้ามีความสุขแบบนั้นบ่มันเป็นไปบ่ได้แสดงว่าเจ้ามีความสุขเจ้าอย่าไปหาสิ่งที่มันบ่โอเคมาเข้าในหัวเจ้าของ อืมต้องไปเบิ่งอันใดที่เจ้าของแฮปปี้ที่สำคัญน่ะ เออถ้าสั่นเจ้าตายเจ้าบ่ได้เกิดเด้ข้อยบอกเลยคันเจ้าเป็นคนคิดแนวนี้
เราบ่แม่นเราสินานตายนะ
เอ้า
แก้วคือเสียงดีแท้
คุณแอนเพิ่นว่าบ่อยากไปเด้มื้อนี้แบบ อยากอยู่กับลูก
อืม
เห็นบ่แม่นบ่เห็นแต่ว่าคือผมก็บ่อยากเว้าหยังหลาย ครับนั่นเห็นบ่สิบ่ฮักได้จั่งใดเอิ้นว่าพ่อจ๋านี่มันเฮาก็ละลายแล้ว